ในเมื่อ ความขัดแย้งหรือความสงบนั้นน่ะอยู่ที่ตัวบุคคลก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจนมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี้แล้วเนี่ย โจทย์ใหม่การเลือกตั้งรอบที่จะถึงนี้ท้าทาย คนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์เสียเหลือเกิน ถามว่าคนอยากจะได้ความสงบกลับมาไหมก็อยาก แต่อยากจะได้เศรษฐกิจปากท้องมากแค่ไหนอันนี้ก็อยาก แล้วจะเลือกใคร
แต่ทีนี้ ก็เห็นมีพรรคการเมืองหนึ่งพรรค ที่เขาบอกว่า อย่ามาชูเรื่องความสงบจบที่ลุงตู่เพราะตอนนี้ความสงบได้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นลุงตู่
ได้จริงเหรอตอนนี้
ก็เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวเขาเองก็อยากให้หัวหน้าพรรคเขาเป็นนายกแล้วเขากลัวว่าจะมีคนมาชูว่ารักความสงบจบที่ลุงตู่อีกใช่ไหมเพราะเรากำลัง เอารวมไทยสร้างชาติเขาพยายามที่จะสร้างกระแสลุงตู่อยู่ต่อ
ครับ
แต่ทีนี้เขาก็กลัวว่าในการลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องรักความสงบจบที่ลุงตู่เขาจึงไปพูดบอกโอ้ยความสงบเราได้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปชูเรื่องนี้แล้วนะคะเอาเรื่องอื่นอ่ะทีนี้ก็ปรากฏว่าพอรวมไทยสร้างชาติโผล่มาเขาก็ไม่เคยพูดเรื่องความสงบ
อืม
เขาพูดถึงเรื่องการพัฒนาและการแก้ปัญหาประเทศซึ่งลุงตู่ได้ทำไปร้อยกว่าโครงการเกือบจะสองร้อยทั้งแก้ปัญหาและพัฒนา ก็เลยไปสร้างสโลแกนไม่ใช่ความสงบจบที่ลุงตู่ทำแล้วทำอยู่และทำต่อเขาไม่เอาเรื่องความสงบมาเช่นเดียวกัน
อืมอ่าไม่ขายจุดเด่นเรื่องของความสงบแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเราให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้อง พรรคนี้จุดยืนเขาคืออะไรเขาบอกว่าเขาจะเป็นพรรคการเมืองมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนในทุกมิติ และพอเขาออกมาเป็นนโยบายเพียงแค่ไม่กี่นโยบาย ต๊อบเห็นไหมมันเป็นเรื่องปากท้องชัดเจนมากเลยนะคะ
อ๋อชัดจริงๆแคมเปญที่ ชูไอติมเนี่ยถือถ้าบอกอาจารย์เสรีก็ต้องบอกว่าให้ร้อยได้ร้อยใช่ไหมอ่า
ใช่
<laughs> ไอคลิปเนี้ยเนี่ย
ก็คือภาพที่เขาใช้ไอติมสีน้ำเงินทิ่มเข้าไปใน
อืม
แล็ปท็อปเนี่ย
จอแล็ปท็อปอ่า
อ่า มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันถึงโดยตรงมันเข้าไปในกระเป๋าตังค์มันไม่ไปผ่านมือใครมันไม่มีใครเลียไอติมจนกระทั่งหมดเหลือไม้ไง
อืม
นี่คือปากท้องไหมนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของเงินทุนกู้ยืมฉุกเฉินหนึ่งหมื่นเนี่ยปากท้องไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ การที่ถ้าเกิดเราต้องการใช้เงินเนี่ยเราสามารถเอาเงินที่เราสะสมไว้เนี่ยมาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
ครับ
อันนี้ใช่ปากท้องไหมนะ
ใช่
ฮะ แล้วไอ้เรื่องของการที่จะมีการพัฒนาโลจิสติกเพื่อรองรับการลงทุนจากต่างประเทศใช่ปากท้องไหมเพราะมันเกิดการสร้างงานไหมมันเกิด
ใช่
จี ดี พี ไหมมันเกิดการได้ภาษีเพิ่มขึ้นมาไหมอ่าการทำ อี อี ซี เนี่ยตอบตอบดูตัวเลขการลงทุนสิ
อืม
มาญี่ปุ่นมาเท่าไหร่สหรัฐมาเท่าไหร่จีนมาเท่าไหร่
ใช่ ครับ
ซึ่งการลงทุนเหล่านี้ก็คือการจ้างงานถูกป่ะ และเรื่องของการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองห้าสิบห้าจังหวัดมันคือการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวลงพื้นที่ไหม
อืม ใช่มี ซีพอร์ต มี โอท็อป
นั่นไงเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยเป็นทหารไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเป็นทหารไม่รู้เรื่องปากท้องจะบอกให้นะนโยบายที่ออกมาเพียงไม่กี่อย่างทั้งที่ทำแล้วและกำลังทำอยู่และจะทำต่อนะ
อืม
เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องปากท้องอย่างชัดเจนมากครับ
เอ่อแต่การบรรจุไอ้เรื่องของนโยบายอะไรนะ คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันมสามสามอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าเนี่ยมันคือประชานิยมด้วยการแจกเงินน่ะ
อันนี้เนี่ยนะตอบ จะพูดถึงเรื่องการแจกเงินก็ใช่แต่ขณะเดียวกันมันมาจากการที่เราดูพื้นฐานของปัญหา อย่างเช่นปัญหาช่วงโควิดเนี่ยคนเดือดร้อนจำเป็นต้องเยียวยาไหมล่ะ
จำเป็น
อ่า แล้วคนแก่ที่ไม่มีอาชีพแล้วเนี่ย จำเป็นต้องช่วยเหลือเขาไหมล่ะเขาไม่มีอาชีพแล้วมันไม่ใช่แจกสุรุ่ยสุร่าย
อืม ครับ
แต่อย่าลืมนะเขาพูดว่าไง เขาบอกปลดหนี้ด้วยงานต๊อบได้ยินประโยคนี้ไหมปลดหนี้ด้วยงานไม่ใช่ปลดหนี้ด้วยแจก
อาได้ยิน อา อา
ในขณะที่หลายพรรคนั่นก็คือพักหนี้สามปีพักหนี้ห้าปี
อาใช่ ๆ
ไม่เอาดอกเบี้ยดอกออนไม่มีค่าปรับค่าไหมอะไรต่างๆนานาแต่นี่ก็บอก แก้หนี้ด้วยงาน
แปลว่านี่คือการสร้างคน ต้องการสร้างคน ไม่ใช่ว่าต้องการเอาเงินแจก ๆ ๆ อย่างเดียว
ใช่คือเขาไม่ได้แจกปลาเขาไม่ได้แจกปลา
สร้างคนให้ได้งาน อืม
แต่เขาให้คันเบ็ดไปตกปลา
ครับ
อ่าแค่นี้ชัดไหมเราจะบอกว่าเป็นทหารไม่รู้เรื่องเศรษฐกิจเป็นรปภขับเครื่องบิน ถ้ามีรปภขับเครื่องบินแบบนี้ได้นะพี่จะไล่กัปตันออก
อา
จริงๆ